ซูเปอร์แม็กครับมาครับนอตนอตนอตมีนอตด้วย จ็อบขับครับเมื่อกี้ คันเมื่อกี้ เก้าจุดสอง ครับ เรียกความมั่นใจครับผม พี่พันธ์ครับบอกลายครับ แจ็ค เป็นคนบอกด้านหลังครับ ลายด้านหลังครับไป จอบขับ งานใหญ่ครับปลายปีครับ หนึ่งสองสามธันวาคมนะครับบางกอกแดกอเวนิวครับ มนตรีดีเซลครับ เอ ซี จี ครับ ซูเปอร์พิกเรซิ่งทีมครับ เฮ้ย โอ้โห บินได้บินไปแล้วครับโอ้โห เหลือจะเชื่อครับ บินเลยครับ โอ้โห
ใจหายใจคว่ำเลยฮะ
สวัสดีครับ
เอาเบรกก่อนนะเบรกสักครู่นะฮะ
โอ้โห สวัสดีครับจอมมนตรีครับ สวัสดีครับ จอมมนตรีครับ รถสเปซเฟรม ตรงว่ะ เออยก เจ็ดจุดห้าครับ ยกประมาณร้อยเมตรเลยครับกลางร่ม สองร้อยสิบเจ็ดครับ หนึ่งจุดศูนย์หกห้าครับ เจ็ดจุดห้าแปดเก้าครับ จอมมนตรีครับ สวัสดีครับ